สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับกิจกรรมนะคะ กับแบตเตอรี่ของ Amaron ค่ะ ที่ร้านแปดริ้วแบตเตอรี่นะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านค่ะ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวนิดนึงค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เอ ร้านแปดริ้วแบตเตอรี่ครับ
ค่ะพี่เอคะสมมุติว่ามีลูกค้าที่อยากจะมาที่หน้าร้านนะคะสนอกสนใจจองโปรโมชั่นนะคะ ผ่านช่องทางใน Facebook แล้ว อยากจะมาที่หน้าร้าน location สังเกตในอะไรได้ง่าย ๆ บ้างคะ
ครับร้านแปดริ้วแบตเตอรี่นะครับตั้งอยู่ตรงข้ามบิ๊กซี1ฉะเชิงเทรา ก่อนถึงบขสฉะเชิงเทราครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้มีโปรโมชั่นเด็ดอะไรที่อยากจะฝากไว้บ้างคะ
ซื้อแบตเตอรี่อเมรอนวันนี้ได้ราคาพิเศษนะครับแล้วก็มีลุ้นจับรางวัล ครับ
รู้รับจากรางวัลเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าด้านหลังนี้หมดนี่เลยใช่ไหมคะหมดนี่เลย
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวให้พี่เอฝากนิดนึงค่ะว่าช่องทางการติดต่อออนไลน์ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ทางแฟนเพจ แปดริ้วแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0890465515 ครับ
เอาละค่ะ วันนี้ใครที่ไม่อยากพลาดกับโปรโมชั่นนะคะ จองออนไลน์ก็ได้หรือว่าจะมาที่หน้าร้านแปดริ้วแบตเตอรี่ก็ได้นะคะ โปรโมชั่นดีแบบนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานี้นะคะ ในวันนี้วันสุดท้ายแล้วกับกิจกรรมของเรา ใครที่สนใจทักเข้ามากันได้เลยค่ะ กับโปรโมชั่นดีๆจากแบตเตอรี่อามารอนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ